ลิซ่าสตองบินจากไทย และไปขึ้นคอนที่เกาหลีเลย พนักงานขิงระดับความเจอลิซ่าให้ฟังอิจฉาแรงมาก
หนูเห็นแค่หมวก หนูเห็นแค่หมวก เห็นแค่หมวกก็เอาละลูกสำนั้นก็พอแล้ว
แม่เอ้ยแม่เอ้ยเห็นบอลเลยแม่เอ้ยเอ้ย
หายเห็นแม่เห็นอยู่แต่แม่บ่กล้ามองลูกแม่เห็นแบบ
แม่ไอเห็นหนาน้ำเด้อไอเห็นหนาน้ำ
เห็นแบบแบบ
กราบสวัสดีครับตอนเจลิลี่ทุกคนครับ ผมนาย ARAI Channel ช่วงเช้าวันที่ สิบสาม มกราคมลิซ่าบินไปฮ่องกงเพื่อขึ้นคอนเสิร์ต Blackpink World Tour Born Pink in Hong Kong ที่จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ซึ่งวันที่ สิบห้านะครับเป็นการเพิ่มรอบเข้าไป เพราะที่นั่นแขกเหรื่อมากมายแน่นเกิน และการบินไปในครั้งนี้ของลิซ่านะครับเป็นการบินไปในช่วงเช้าและ sound check ตอนเย็น และก็ทำการแสดงในช่วงค่ำยิงยาวไปตลอด สาม วัน ก็เรียกว่าร่างกายของเธอนั้นต้อง strong พอสมควร ใจต้องสู้เอ็มต้องเข้ากระทิงแดงต้องมาจริงๆ
เหนื่อยจัง
และการบินไปแล้วก็ขึ้นคอนเสิร์ตเลยนะครับทำให้นึกถึงสมัยช่วง World Tour ในช่วงปี สองพันยี่สิบ ที่ลิซ่านั้นไปงาน fashion week ที่มิลานของ Prada พอเธอเสร็จงานจาก Prada เสร็จปุ๊บ เธอก็บินไปคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นต่อทันที และในครั้งนั้นนะครับไม่ได้บินตรงไปที่ญี่ปุ่นเลย แต่บินกลับมาที่เกาหลีก่อน และต่อเครื่องจากที่เกาหลีไปญี่ปุ่น ก็เรียกว่าอยู่บนเครื่องเป็น สิบ ชั่วโมง โหดมากตอนนั้นแฟนๆนั้นกลัวลิซ่านั้น jet lag กันสุดฤทธิ์เลย แต่พอลิซ่าขึ้นเวทีปุ๊บแสดงเต็มพลัง powerful แฟนๆนี่งึดคักงึดแน่ประหนึ่งว่าเธอนอนเต็มอิ่มสุดท้ายแล้วเธอก็ออกมาบอก trick นี้ว่าทำไมถึงมีพลังงานเต็มตอนขึ้นคอนเสิร์ตและก็แสดงคอนเสิร์ตได้อย่างดีเยี่ยมไม่มีขัดตกบกพร่องเลย นั่นก็เพราะว่ากระทิงแดงช่วยเธอไว้นั่นเอง ซึ่งเธอนั้นก็เคยมาอัปเดต story บน Instagram เอาไว้ด้วย แต่รอบนี้นะครับลิซ่ามีการเสียงแหบ แถมตอนเช้าแฟชั่นสนามบินของเธอนั้นคือสภาพพร้อมนอนมากคือขึ้นเครื่องปั๊บนอนปุ๊บได้เลย แต่พอถึงฮ่องกงนะครับแล้วก็ขึ้นคอนเสิร์ตในรอบ sound check แล้วก็ในรอบแสดงคอนเสิร์ตก็รู้สึกว่าอืมมาตรฐานของเธอนั้นสูงจริงๆ และขอเล่าย้อนกลับไปในช่วงที่ลิซ่านั้นมาแสดงคอนเสิร์ตที่ไทยนิดหนึ่งครับ หลังจากที่ลิซ่านั้นบินมาเล่นคอนเสิร์ตที่ไทย แดนหลุมโหนเก้าอี้ บัตรเท่าตั๋วเครื่องบิน แต่ได้ยืนจนตะคริวกิน บางคนนั้นก็ผัดกันเป็นลม เป็นช่วงๆ ก็เรียกว่าเป็นห่วงกันเป็นแถบๆเลยทีเดียว โดยในช่วงที่ลิซ่านั้นอยู่ไทยนะครับ เธอก็ได้มีโอกาสลิซ่า on tour สร้างเม็ดเงิน และก็ได้เผยแพร่ความเป็นไทย culture ออกไปสู่สายตาประชาคมโลก อีกเช่นเคย ประหนึ่งเป็นพรีเซนเตอร์ของร้าน โดยที่ร้านนั้นไม่ได้เสียเงินจ้างสักบาท อีกทั้งก็เป็นผู้ป่าวประกาศอาหารไทยให้กับทั่วโลกนั้นได้รู้จักมากขึ้น ผ่านความเป็นซุปตาร์ world class ของเธอ ไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นยืนกินที่ฮิตจนต้องบินไปกินถึงบุรีรัมย์ต่อด้วยหมูกระทะที่ฟาดกันจนแน่นร้าน ชนิดที่เจ้าของร้านนั้นยิ้มแก้มแตกนอกจากนี้แล้วก็มีเต้าหู้เจ๊หวันบรรทัดทอง ที่ถึงแม้ว่าลิซ่านั้นจะไปมานานแล้ว แต่ก็ยังได้รับความนิยมอยู่ซอดปัจจุบัน และล่าสุดครับเหลาเหลาก็เกี่ยมเพิ่มวัตถุดิบ เนื่องจากว่ามีการโทรเข้ามาจองสายแทบไม่พอลิซ่า impact อีกแล้วครับท่านเหลาเหลาร้านข้าวต้มที่มีอาหารไทยจีนและอาหารทะเล เป็นร้านดังร้านหนึ่งย่านอารี ซึ่งร้านนี้ลิซ่าและครอบครัวนั้นได้เข้าไปทานในช่วงจบคอนเสิร์ตที่ไทย จากข้อมูลที่หามานะครับผมว่าลิซ่านั้นไปกับครอบครัว และก็มีคุณเดียนาพร้อมกับเชอรีน น้องของคุณนิชคุณไปด้วย นอกจากนี้แล้วก็มี manager และก็มีการ์ดพร้อมกับทีมงานอีก ส สามสิบ ชีวิต นั่งในห้อง วี ไอ พี ชั้น สาม ของร้าน ในช่วงเวลาตีหนึ่งครึ่งส่วนอีก สาม สาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรเซ่ เจนนี่ หรือว่าจีซูหลังจากแสดงคอนเสิร์ตที่ไทยจบพวกเธอนั้นก็บินกลับเกาหลี แต่ว่าลิซ่านั้นไม่ได้กลับด้วยเพราะว่าเธอนั้นมีงานเดนทิสเต้ในวันที่ เก้า ซึ่งงานนี้ผมก็ไม่ได้ไป ไม่มีสิทธิ์เหมือนไม่มีบุญ <laughs> เงืดขัก
อืมโอ้โห นั่นนั่น นั่นยิ้มหรือว่าแผ่นดินไหวฮะ ยิ้มทีไรหวั่นไหวทุกทีเลยฮะ
โต๊ะที่ลิซ่าไปทานนั้นนะครับเป็นการโทรมาจองแบบ วี ไอ พี ไม่ได้จองในชื่อลิซ่าด้วย แต่เจ้าของร้านบอกว่าจองในชื่อของคนอื่น โดยร้านเหลาๆเนี่ยนะครับปกติแล้วก็จะมีคนดังๆมาทานกันเยอะมากรีวิวแน่นมากเพราะอาหารสดสะอาดและอร่อย เจ้าของร้านเหลาเหลาคุณเปิ้ลบอกว่าตอนที่โต๊ะจอง วี ไอ พี มาถึงเขานอนไปแล้วหลับไปแล้วบุ๋ยบุ๋ยเลย แต่พอโต๊ะ วี ไอ พี มาเขาก็ถูกปลุกขึ้นมาให้ลุกขึ้นมาดูว่าลิซ่า blackpink นั้นมา เขาบอกว่าเขาเจอลิซ่ามาในลุคสบายๆใส่หมวกใส่กางเกงขาสั้นและก็เสื้อฮูดเขาบอกว่าในห้อง วี ไอ พี ทีมงานและก็การ์ดไม่ให้คนอื่นเข้าเลยนอกจากทางร้าน โดยบรรยากาศที่เขาเข้าไปนะครับเขาบอกว่าคนในนั้นน่ะเยอะพูดคุยกันหัวเราะเสียงดังตามสไตล์งานสังสรรค์เขาเองก็มองหาลิซ่าอยู่นานก็ไม่เจอซักทีจะมีคนเรียกว่าลิสลิสก็เลยหันไปเจอพอดี ตอนที่เจอนะครับเธอกำลังยิ้มแล้วก็หัวเราะอยู่ เขาบอกว่าลิซ่านั้นนั่งกินแบบชิลๆ happy มากคุยกับเพื่อนมวลกลุ่มเหมือนกับได้ relax หลังจบคอน
이게 그거 Korean 대장이잖아. 음.
ซึ่งร้านเหล่าๆนะครับเพื่อนของลิซ่าที่ชื่อเดียนาเป็นลูกค้าประจำของที่นี่ ไม่แน่ว่าร้านนี้ก็อาจจะถูกแนะนำมาจากคุณเดียนาก็ได้ โดยเจ้าของร้านบอกว่าเขาอยู่ใกล้ลิซ่ามากคือใกล้มากห่างกันแค่สองก้าวแต่ก็ไม่อาจหยิบยืมมือถือมาถ่ายได้ เขาบอกว่าเขาไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยทักแชทไปหาคุณมดดำว่าเจอลิซ่าจะต้องทำตัวเช่นไร อารมณ์แบบ shot feel มาก
เจอลิซ่าเจ้าของร้านพี่น้องสามคนยืนช็อกพี่มดดำคะหนูเจอลิซ่าค่ะ ลิซ่ามาที่ร้านจะทำยังไงดีวะ
เขาบอกว่าเขานั้นอยากถ่ายรูปมากแต่ก็เกรงใจเสียดายที่ไม่กล้าขอถ่ายรูป ในส่วนของเมนูที่ลิซ่าสั่งนั้นก็เยอะตามที่คนเข้าไปทาน รอบนี้เธอสั่งมาแบบแทบไม่ซ้ำแฟนคลับจำแทบไม่ได้ จนทางร้านนั้นต้องติดป้ายว่าเธอนั้นทานอะไรบ้าง เพราะสั่งเยอะจริงๆ อีกอย่างหนึ่งเมนูที่ลิซ่าสั่งนั้นมันจะกลายเป็นเมนูตามรอยที่ลูกค้านั้นจะถามว่าลิซ่าสั่งอะไรบ้างคะ โดยเมนูที่ว่านะครับมีมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นหนำเลียบหมูสับแกงจืดยำบะเตงไข่แดงหอยเชลล์เผากุ้งลายเสือผัดพริกเกลือปลากระพงนึ่งมะนาวหอยเชลล์เผาปลาดุกฟูผักบุ้งกระหล่ำน้ำปลาบัวลอยน้ำขิงมะม่วงเบาน้ำใบเตยซึ่งเมนูที่น่าจะเป็นของลิซ่าแน่ๆก็คือยำบะเตงไข่แดงกับบัวลอยน้ำขิงอย่างแน่นอน ก็เรียกว่าสมใจอาหารไทยของเธอจริงๆ ในส่วนของผู้ที่เข้าไปทานในร้านนะครับในช่วงเวลานั้นที่รู้ว่าเป็นลิซ่ามาก็แตกตื่นกันยกใหญ่เลยการที่มากับทีมลิซ่าเดินออกมาบอกทางร้านว่าให้บอกลูกค้าท่านอื่นด้วยว่าไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปเนื่องจากว่ามาเป็นการส่วนตัว ซึ่งตรงนี้ผมจะอธิบายให้ฟังท้ายคลิป โดยลูกค้านะครับหลังจากที่ทางร้านประกาศบอกว่าไม่ให้ถ่ายรูปก็ไม่มีใครถ่ายเลย คือดีดีให้ความเป็นส่วนตัวสุดๆ แต่ลูกค้าเหล่านั้นนะครับหลังทานเสร็จพนักงานบอกว่าไม่มีใครยอมกลับเลยพวกเขานั้นรอดูลิซ่าอยู่ และหลังจากเรื่องนี้แพร่สะพัดออกไปว่าลิซ่านั้นอยู่ร้านนี้ตอนนี้เวลานี้คนก็มารอ และสุดท้ายก็ได้คลิปอย่างที่พวกเราเห็นเห็นกันนั่นแหละครับ และส่วนของพนักงานในร้านนะครับผู้ซึ่งปลื้มแต่ต้องเก็บอาการหลังจากที่เจอลิซ่าแล้วพวกเขาก็ออกมาขิงความระดับใกล้ชิดชนิดที่บัตร วี ไอ พี ก็ไม่มีสิทธิ์บัตรโซน B เหรอ อย่าหวังเลย <laughs> พนักงานในร้านโทรขิงบอกกันว่าเห็นไหมลูกหนูเห็นแค่หมวก ก็เลยถูกปลอบใจว่าเห็นแค่หมวกก็เอาเล่นละลูก ดีงามละค่ะ บัตร ห้าพันเจ็ดร้อย บาทเห็นแต่เส้นผมตากแดดตากลมยัง happy เลยหนู หนูเห็นแค่หมวกใกล้แค่นี้ดีแล้วลูก
ทุกคนร้อนไหมคะ
ในส่วนของอีกคนนะครับขิงแบบหน้าแดงประหนึ่งเขินหนักแบบช็อต feel เขาบอกว่าแต่เอื้อยดิเห็นเบิร์ดเลยเด้ก็คือเห็นแบบตัวเป็นๆทั้งตัวเลยเต็มสองตาแบบ Full เอช ดี พูดขิงทับน้องไปเลยว่าเอื้อยเห็นหนาน้ำเด้พูดไปแล้วก็หน้าแดงไปอุ้ยเลือดโตนคักเลือดโตนเด้เลือดโตนเขาติบอเลือดโตนเจ้าของนี่แหละ เงืดคัก นี่แน่ และคนสงสัยนะครับเวลาลิซ่านั้นไปออกงานต่างประเทศทำไมถึงถ่ายรูปได้ขอลายเซ็นกันได้แจกลายเซ็นกันได้ อันนี้เท่าที่ทราบนะครับกฎการถ่ายรูปในการเดินทางส่วนตัวเนี่ยที่ไม่ใช่งานทางการไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือว่าที่ใดๆก็แล้วแต่ทางค่ายนั้นจะไม่อนุญาตให้ศิลปินถ่ายรูปร่วมกับคนอื่น ส่วนหนึ่งก็เรื่องความปลอดภัยนั่นเอง ดูในกรณีของร้านเหลาๆเป็นตัวอย่าง พอรู้ว่าลิซ่าอยู่ตรงนี้แฟนคลับก็รีบมากันตรงนี้ นั่นแสดงให้เห็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเธอนั้นเดินทางไป ไม่ว่าจะไปทานข้าวไปเล่นหรือว่าไปเที่ยวเป็นการส่วนตัว ระบบรักษาความปลอดภัยของเธอนั้นจะน้อย เพราะว่าการ์ดน้อย หรือบางทีอาจจะมีแค่ manager ไปด้วยแค่นั้นเอง ซึ่งตรงนี้นะครับมันจะเป็นช่องโหว่ให้พวก stalker หรือคนที่เป็น anti แอบติดตาม ซึ่งบุคคลเหล่านี้นะครับก็มักจะมาในรูปแบบของแฟนคลับนี่แหละ โดยในอดีตนะครับเราจะเห็นว่ามีศิลปินถูก anti หรือว่า stalker เข้ามาทำร้ายร่างกายแบบถึงเนื้อถึงตัว โดยอาศัยช่องโหว่ในรูปแบบของแฟนคลับนี่เอง ตรงนี้ก็อยากให้ทุกคนนั้นเข้าใจกฎตรงนี้ด้วย ดังนั้นเวลาไปไหนมาไหนนะครับที่เป็นงานส่วนตัว พวกเธอนั้นจะไปกันแบบเงียบๆ แต่ก็อย่างว่าแหละครับลิซ่าก็คือลิซ่า เธอไปไหนคนเขาก็จำได้หมด เพราะเธอคือซูเปอร์สตาร์ระดับ world class ของจริง และนี่คือเรื่องราวที่ผมนำมาอัปเดตให้ฟังในคลิปคลิปนี้ครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ และพบเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ไอเทมอะไรที่ตอนนี้ชอบที่สุดแชร์แล้วมั่นใจคืออะไรครับ A หมวก bucket B หมวกแก๊ป
หมวกแก๊ปค่ะ
อ่า
ช่วงนี้ติดหมวกแก๊ปมากกว่า
I can see that เนอะอ่ะหมวกแก๊ปใช่ไหมทุกคน
Yes.
เห็นใน ไอ จี อยู่เนอะใช่ไหม Just now I asked her the current must-have item between bucket hat and a cap, and straight away she said cap. She's into caps right now. You're into caps right now.
Yes.
อ่าชอบ cap นะช่วงนี้ เดี๋ยวนะ แต่จริงๆล่าสุดแบบแอบเข้าไปส่องเหมือนกัน
ค่ะ
ใส่ beanie
ใช่ มันหนาวใช่
<laughs> มันหนาว
มันหนาวหัวค่ะ ก็เลยใส่บีนี่
เออเนอะ อยู่ที่อัมสเตอร์ดัมมาใช่ไหมฮะคือแบบว่านั่นแหละ
ใช่ใช่
ก็หนาวหนาวหน่อย beanie แต่ที่ชอบตอนนี้ที่อินมาก
รู้สึกสบายใจ
อือฮะ
หายเหนื่อย
หายเหนื่อย
ใช่ หายเหนื่อยจริงๆค่ะ
อ๋อชอบคำนี้มาก แล้วสัมผัสได้เลยนะว่าเป็นรอยยิ้มของแบบการที่ยิ้มที่ได้เจอกับ Thai Blinks ที่มันแบบมันแตกต่างอะ it's it's the feeling of coming back home
ใช่ค่ะมันมันพูดมันคุยกันรู้เรื่อง
เนอะ <laughs> มันคุยกันรู้เรื่อง
มันคุยภาษาเดียวกัน
นี่ทุกทุกคนชอบมากบอกว่าน้องลิซ่าพูดไทยเยอะมากในในคอนเสิร์ตนะ
พยายามค่ะจริงๆวันแรกเขินมาก
แล้วก็แล้วก็เป็นล่ามด้วย
วันแรกเขินมาก
หรอ
ไม่ค่อยกล้าพูดค่ะ แต่ว่าคุณแม่บอกเอ้ยทำไมพูดน้อยจัง
อุ้ย <laughs>
ว่าเขิน
เออโอ้ยพูดเยอะแล้ว แล้วก็ยังเป็นล่ามให้ด้วย
ใช่ค่ะ แต่ก็ล่ามก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะเพราะว่า
โอ้ยสุดยอดแล้ว สุดยอดไหม สุดยอด สุดยอดในทุกๆด้านแล้วรอยยิ้มนี้ that confident smile she has, I mean, you can't take take your eyes off that. งั้นขอถามเลยกับการที่ได้เข้ามาอยู่ในครอบครัว Dentiste ครับ รู้สึกไงบ้าง
โหรู้สึกดีใจมากๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เลือกหนู <laughs> คือตั้งแต่เด็กๆเนี่ยหนูรู้สึกคุ้นเคยกับ เดนทิสเต้ มาตั้งแต่เด็กๆเลย คือถ้านึกถึงยาสีฟันหนูจะต้องนึกถึงแบรนด์แรกก็คือ เดนทิสเต้
หรอ
ใช่ค่ะรู้สึก
ตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วเลยอืม
ใช่ค่ะใช่
สุดยอดเลยนะครับ โอ้โห นี่แหละ แฟนตัวจริงก็เลยไม่แปลกใจแล้วแหมบอกเมื่อกี้ก็ได้ฟังจากด็อกเตอร์แล้ว ด็อกเตอร์บอกว่าที่เลือกนี่ก็เพราะว่าน้องลิซ่ามีรอยยิ้มที่แบบ สวยที่สุดในโลกอ่ะ นี่ Love that pose. Ah, confident smile. Look at that, that million dollar smile. อืมชอบการโพสจริง ๆ เลยนะ ชอบอืมโอ้โห นั่น นั่น นั่นยิ้มหรือว่าแผ่นดินไหวฮะ ยิ้มทีไรหวั่นไหวทุกทีเลยฮะ พูดแทนใจใช่ไหมที่กรี๊ดนี่คือแบบว่าพูดแทนใจมากๆเลยจริงๆใช่ไหมสุดๆสุดๆไปเลยจริงๆนะอ้าวแล้วถ้าพูดถึงรอยยิ้มนะ ประเทศไทยขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเป็น
เจ็ดค่ะ เจ็ด
ถามได้ไหมว่าเพราะอะไรอ่ะ
เพราะหนูเกิดวันที่ยี่สิบเจ็ด
อ่าก็คือลงท้ายด้วยเจ็ด
ใช่ เจ็ดค่ะชอบ้เจ็ดกับแปด
โอ เจ็ดกับแปด
เบอร์หนูมีเจ็ดกับแปดอุ้ย
อุ้ย <laughs> มีเจ็ดกับแปด ลองดูเจ็ดแปดเจ็ดแปดเจ็ดแปดลอง <laughs>
อาจจะโทรติด <laughs> อาจจะโทรติด
ตอนนี้ลีโอ
ลีโอ
ลูกา
ลูก้าลิลลี่ลุยเลโก้เลิฟ
ลุย เลโก้เลิฟห้าแล้ว
หกป่ะคะ
หกอ๋อหกอะขอโทษครับ
ใช่หก
หกแล้วนะฮะ
ค่ะแล้วก็มีอีกชื่อไว้รอแล้วค่ะแต่จะไม่มีแต่จะไม่มี
เหรอ
ใช่
Can I ask?
Yes.
And that is
Lemon.
อ่า
Lemon
โอ้ยน่ารัก
แต่แต่ยังแต่ไม่เลี้ยงค่ะไม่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 น่ามีเพิ่ม
ใช่ไหมเอาเหรอไม่น่ามีเพิ่มเหรอ
แต่มีชื่อ
คอน มีโอเค
ใช่
อย่างน้อยเราก็ได้ชื่อเนาะตัวที่เจ็ดที่แบบเนาะอยู่ใน imagination ของเรา
จะชื่อเลมอนค่ะใช่
เนาะเลมอนเออเดี๋ยวแต่จริงๆแล้วเมื่อกี้คำถามอ่ะ you haven't answered the question yet actually.
Oh, sorry.
<laughs> Alright, let's
All right.
เอาขอขออนุญาตเอาคำถามกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อกี้ because we haven't answered that question actually.
เอ่อ
<laughs> สัตว์เลี้ยงตัวต่อไปของลิซ่าน่าจะเป็นอ่า
น่าจะเป็นแมวค่ะ
นี่อันนี้ก็ตอบได้เร็วอยู่แล้วเนอะทาสแมว
ใช่ชอบแมว
ทาสแมวอยู่ตรงนี้อยู่แล้วไงใช่ไหม
มีหมาหลงมาตัวหนึ่งก็ไม่รู้ <laughs> ยังไงเหมือนกัน
เนอะ Okay, so I asked her her next L pet, which uh which one would
อ๋อต้อนรับกลับบ้า
ต้อนรับกลับบ้าน Welcome back home.
น ว้า
That's written on
วอ๋อ
that sign project right here. ว้าวยินดีต้อนรับกลับบ้าน
อ๋อ
น่ารักจริงๆ
โอ้ย
ทั้งหมดนี้ที่เราทำเพราะว่าเรารักน้องลิซ่าถูกต้องไหมฮะ พูดพร้อมๆกันเลยนะ ให้น้องลิซ่าได้ยินแล้วก็ชื่นใจเลยครับ Love Lisa นะ เต็มเสียงเลยครับทุกคนพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ค่ะ โอ้ love you too เหมือนกันค่ะ
อ๋อ Seven billion smiles and your smile is our favorite.
โอ้
หยอดหน่อย เป็นไง สนุกเนาะ
สนุกมากเลยค่ะวันนี้ใช่
เนาะได้เจอกับทุกๆคนเลยจริงๆเต็ม
อืม
Royal Paragon Hall ครับ นี่คือความตั้งใจของ Dentiste แล้วก็ความตั้งใจของน้องลิซ่าที่มาเจอกับทุกคน นอกจากคอนเสิร์ต Born Pink แล้วด้วย แล้วก็มาในวันนี้กับ Special Greet เลยนะ อยากถามน้องลิซ่านิดหนึ่งว่า your your how do you see your future self ในอนาคตสักประมาณแบบห้าปีสิบปี เห็นตัวเองยังไง เป็นยังไงครับ
ยังไม่เคยคิดเหมือนกันค่ะโอ
อืม ลอ้งคิดคำๆดูว่า เอ๊ะ เราเห็นตัวเองเป็นยังไงบ้าง
อืมก็คงมีความสุขกับครอบครัวการใช้ชีวิตแล้วก็คงจะมีพี่ๆบลิงคอย support ไปตลอดแก่ไปด้วยกัน คงจะ
แก่ไปด้วยกันไหม ยิ้มสวยไปด้วยกันไหม เย้ confidence มาไปด้วยกันนะ เดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วนะ ทุกทุกๆคนครับ เวลาแห่งความสุขมักจะผ่านไปไวเสมอเลย อ่ะ สุดท้ายนี้ขออนุญาตให้ moment นี้กับน้องลิซ่าเลย อยากจะบอกอะไรกับทุกคนเชิญได้เลยครับ
เอ่ออย่างอื่นเลยต้องขอขอบคุณ Dentiste นะคะ ที่จัดโอกาสแบบนี้ให้หนูได้เจอเอ่อกับ Blink ทุกคนค่ะ แล้วก็วันนี้สนุกมาก ๆ เลยขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจแล้วก็ไว้เจอกันใหม่เร็วๆนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you.
เย้ เสียงมาครับเล็กซ์ เสียงมา Let's hear it. Look at that. น้องลิซ่าฝากมาบอกว่า อันเนี้ยไม่ใช่แค่ confetti นะ แต่ว่ามี inspiring message จากน้องลิซ่าฝากเป็น